น่าสนนะ
เนี่ย
เปลี่ยนละ เปลี่ยนโทนละ
อ๋อมีเสียงไอ้นี่ไง
ไอ้ดิสโก้ป๊อปอะไรล็อกอะไรพวกนั้นน่ะ
นะ
ใครเป็นแฟนคลับ 052E รออีกแป๊บนึงนะคะ รอของเข้านะคะ หมดโดนปล้นหมดเหมือนกันปีใหม่นะคะ
หมดเลยเกลี้ยง
052E ก็หมดนะคะ รอของเข้า
นะ แล้วก็มี
ไอดอก 12 ไว้ 15
เชอร์แมนก็หมด หรือเปล่าเชอร์แมนที่
เชอร์แมนมีเชอร์แมนมีแต่ด้วยทรงปาร์ตี้หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
เป็นเชอร์แมนที่เป็น
รอของเหมือนกัน
เหรอ ไอไม่ไอชุดแบบนั้นน่ะไอเชอร์แมนที่เป็นชุดแบบ
มี ไอที่พี่บอกว่าเสียงละเอียดยิบอ่ะใช่ไหมม
เหรอ อ่าอ๋อียังมีอยู่
ทีวีมันบังอยู่ตรงนั้นไง
นะโอ้นะฮะ มีหมดเป็นตัวแทนเชอร์แมนด้วย
ค่ะ นี่ค่ะ
นะ
เสื้อกระเชอร์แมนนะคะ
เลือกไม่ถูกจริงๆเนี่ยเชอร์แมน
<laughs>
โอ้เดี๋ยวนี้เชอร์แมนก็แจกเสื้อกันแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใส่เสื้ออีมาร์ทแล้วเหรอ
ก็มันมีอีมาร์ทด้วยไง
จริงเหรอ
นี่ไงข้างหลัง
อีมาร์ทเชอร์แมนเลยเหรอ โอ้โห
ใช่แล้วนะคะ
ไอว่าไม่ได้นะไอว่ายอมไม่ได้นะ ต้องมีไอว่าอีมาร์ทแล้วนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้แซวนะแซวนะไอว่าไม่ต้องน้อยใจนะ นะฮะ โอ้โหนี่
แล้วมีอันนี้ปรับได้ใช่ไหม
นะฮะ
ปรับได้ตัวนี้
ปรับทุ้มกลางแหลม
อ๋อ
พอที่ราคามันขึ้นมาหน่อยนึงมันก็สามารถจะปรับได้แต่ถ้าเกิดพี่บอกว่าเอาราคาไม่สูงแล้วปรับได้คือตัวนี้
อืม อ่ะมีด้วยอ่ะ มี
อันนี้คืออะไรนะ
มี มีด้วยอ่ะ
งงไปหมดแล้วละ
โอ้
ปุ่มปรับเป็น
เดี๋ยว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 
ตัวนี้ปุ่มปรับเยอะ
ตึม
โอ้ย
ปรับเบสปรับอะไรได้
และที่สำคัญให้พี่มองด้วยว่าตัวเนี้ยมันอะแดปเตอร์
เฮ้ยนี่มัน manual ด้วย
15 โวลต์อะแดปเตอร์ 15 โวลต์คือจ่ายไฟได้เยอะอะแดปเตอร์
นะ
15 โวลต์จ่ายไฟเข้าพวกนี้เลยไอ้พวกนี้ 15 โวลต์
ลองเสียงกันเลย
ถ้าเกิด 5 โวลต์ 9 โวลต์มันจะต่ำกว่า
อ่า
ไอ้แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราจะซื้อลำโพงเนี่ยเราจะต้องพูดโอห์ม
ใช่
ไอ้นี้มันเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันต้องพูดไอโอห์ม
กี่โอห์มเหรอ 4 โอห์ม8 โอห์มไม่รู้นะ
เออ4 โอห์ม8โอห์ม6โอห์ม
หนูว่านะคะตอนนี้ พี่ฟังกับหูพี่ดีที่สุด
อืม
เพราะว่ามันเป็น
<laughs> เรื่องจริง
นี้หมดแล้วเนาะ อ่ะ วัดดีกว่านะ
วัดตอนนี้ก็บอกวัดเยอะ
อุ้ยตัวนี้ ขึ้นก็รู้แล้วว่าเสียงดี โอ้โหตัวนี้ ไม้ตัวเดียว ไม้อันเดียว
แต่เพิ่มไม่ได้ไง สวัสดีค่ะทดสอบแล้วไมค์เนี่ยไปปูนเลย
เหมือน ไม่สวยแต่โอเคเลยอะ
เสียงดี
ปรับเบสได้นะลองปรับเบสกับ
เสียงแบบ
ข้างหลังปรับได้ทุกอย่างค่ะ
เนี่ย
ที่พี่บอกว่าอยากปรับอะไรหลายๆอย่างคือตัวนี้ค่ะ
เออ
โอ้ยนี่คือแบบโอ้
ปาด
พี่ขาต่
เนี่ยมาแล้ว
อแบตนอกได้ด้วยนะพี่สังเกตนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยจอด
ตัวอื่นไม่มีนะ
ใช่เนี่ย
ต่อแบตนอกได้ด้วย
โอ้
อันนี้มีแบตในตัวแล้วต่อแบตนอกได้อีก
ใช่ ซึ่งตัวเนี้ย ด้วยหน้าเขาอะมันอาจจะนานแล้วแต่คุณภาพในราคาแค่เนี้ยมันไม่มีตัวไหนที่เป็นอย่างนี้ตัวอื่นอะถ้าเกิดตัวพันกว่ามันจะแค่9โวลต์อะแดปเตอร์5โวลต์9โวลต์
ฮะ อ่าฮะ
12โวลต์เต็มที่อันนี้15โวลต์ค่ะ
แยกไฟ LED ด้วย
นะ
เนี่ยไฟดับ เนี่ยไฟติด อ้าว
เออนะ
คือ
อู้แต่ไม่แต่เสียงดีมากเลยนะ
คือรูปทรงไม่เท่าไหร่อ่ะ
โลโลสวัสดีค่ะอ่ะพี่ดูเดี๋ยวดูเดินไมค์ให้ดูนะคะไกลเลยนะคะตัวนี้เช็ค
อ่า
one check two ทดสอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลองเสียงไกลๆนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทดสอบนะคะตัวนี้ราคาย่อมเยา นะคะ
1,900นะครับ
เช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทดสอบสวัสดีค่ะ
1,990ดูไม้นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ไปถึงประตูนู่นเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ไปถึงประตูนู่นเลย
สวัสดีค่ะ
ออกประตู
สวัสดีค่ะนะคะออกนอกประตูแล้วนะคะด้วยราคาแค่1,990นะคะเช็ค1
ออกประตู
2อ่ะมันปิดไปแล้วนะคะ
ประตูปิด
ก็ประมาณนี้นะคะออกนอกประตูไปก็หลาย
ประตูปิดก็ยังใช้ได้เนาะ
พอได้เหรอคะ
มันก็เมื่อกี้ประตูปิดยังได้ยินนะ
อ๋อ
โอ้โห ที่โล่งๆนะเสียงดี
Wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're
ดอกลำโพงเล็กกว่าแต่เสียงดีเนาะ
be okay.
ดี เพราะฉะนั้น น่ะ
Okay, maybe you could be the change I need today.
ตอนนี้ เราอยากไปยึดติดที่ขนาด ลำโพง
I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ไม่หนึ่งตัวใช่ไหมฮะ
ไม่หนึ่งไม่หนึ่งเราสามารถเพิ่มใหม่ได้ฮะ
ไม้ตัวเดียวถ้า 1,900นี่ไม้ตัวเดียวเนาะ ถ้า1,900นี่ไม้ตัวเดียว
ใช่ค่ะ990ไมค์ตัวเดียว
แต่เราเพิ่มไม้ได้
คือตอนนี้ชักไม่สนใจไมค์หรอกตัวหรอก
ได้ค่ะ
เออ
สนใจ
มันเพิ่มได้แล้วนะ
เสียงแบบ ไอ้ตัวเนี้ยตั้งนอนได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ไม่ถ้าตั้งนอนตั้งข้างบนผมกลัวเป็นรอยไม่ใช่
ตั้งอ๋อจะลองตั้งนอนใช่ไหม อย่ากิ้งหล่นนะ
But I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless.
เนี่ย
Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not
อยู่ที่ว่า จะเอา เบสหรือเปล่า
นะ
okay.
ถ้าเอาเบสต้องประมาณนี้ต้อง
วันนี้เบสเบา เบสเบา เบาไปนิดนึง
ใช่ไหม
I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look
เพราะเนี่ยเบสสุดแล้ว
ตรงนี้มันที่กว้างด้วยนะจริงๆอ่ะ
ไม่ แค่นี้ก็รู้แล้วไม่ออกไม่ฟังแค่นี้ก็รู้ไม่ออกเขาไม่ออก
ตรงเนี้ย ใช่
As you
แต่เสียงอะชัดอยู่แล้ว
นะ
มันมีนี่ด้วยไงมันมี tweeter สองตัว คือมันเหมือนมันขาด sub แต่เสียงมันโอเคไงมันขาด sub
เสียงชัดมากใสมาก 1,990แค่นั้นเองนะฮะราคานี้ โอ้ ครับเยอะเลยนะ